โดยตอนนี้คั่วหมูเฮาก็แล้วแล้วเนาะโดย
อามาจานฉลาดมา
สบายด
สีบายดีค่ะพานั่งเนาะพี่น้องทำดราม่าเด้อ
สิเอาอีดวงนี่
กำลัง
ลูกให้
นะคะ
ตักอาหาร
หลาน มาเยี่ยมมายามก็ได้
คือเก่ายาย
ปีหน้าก็ให้มาอีก
ให้มาอีกยายยาย
จ้าบ่รับปากเด้อถ้ามาได้ก็จิมาถ้ามา
เออแหละ
เมื่อเมื่อ
บ่ได้ก็
เออดู
นี้ให้มีมีโชคมีลาภเลยยายเด้อให้มีความสุขความ
เอ
อ่าได้อะ
เจริญเลยยายเด้อ
อให้มีความ
ถ้าเดิน
เดินทาง
สุขความ
ทางไหว
ปลอดภัยเด้
เจริญเด้
ก็จะมา
อ
อให้อยู่ดีมีแฮง
โรคภัยไข้เจ็บอย่า
จ้า
มาเบียดเบียนอิจฉายายเด้อช้าถูกยายอายุมันคนยืนเลยยายเด้อช้าถูก
จ้าสาธุยายก็คือกัน ให้อยู่ดีมีแฮงเป็นลมโพลมไทรของลูกของหลานของปามีของลาตี
โดย โดย โดย
ดนดนๆเด้อ
โดย
ฝากน้องทงแน่เด้อทุกคนทุกคน
โดย
โดย
จ้า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยมื้อนี้ก็ มาพบกับสาวแสงและก็น้องธงเนาะมื้อนี้ เอฟ ซี น้องธงเนาะ คุณยายสำลีเพิ่นมาแต่ระยองเนาะเพิ่น
โดย เพิ่นมาเฮ็ดกินอยู่นี่
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดกินอยู่เตาถ่านเนาะสาวแสงก็ไปรับเพิ่นอยู่เฮือนนั่นของน้องพามีเนาะแล้วก็มาเตาถ่านโดย ตอนนี้ก็ทั้งสาวใหญ่สาวดวงป้านางเพิ่นกำลังอั่นซอยซี้นเนาะโดยไปติดตามรับชมนำกันเลยเด้อ
อ่ะทุบกระเทียมทุบกระเทียม
ให้เอาใหม่อีกได้
สาวแสงกะ บ่เคยเห็นอันคนหุงข้าวหม้ออันนี้เนาะหากะเห็นมื้อนี้ป้าบุญเพิ่นหุงงามงามเนาะหุง
อืม หุงใส่ถ่าน หุงข้าวใส่ถ่าน
หุง งามเนาะป้า
หับ แม่น
ได้เรื่องขนาด
หับ หับต้อนแม่
โดยรับต้อนแม่
ต้อนแม่มาแต่ใช้มาแต่ระยอง แม่ว่า
โดย
กันสิ
หุงให้แม่เพิ่นเนาะ
กินกับลาบหมู
โดย
เห็นเห็นก็เห็น เห็นก็เห็นนั่นเห็นนี่
ยังลาบหมูอยู่
แม่นเบื้องนั้นกำลังสีขั่วกำลังซอยหมู
แม่นแม่น
น้ำใส่ยายจะบ่ต้องไปกลางค่ำกลางคืน
เนาะ โดย สบายดีเด้อเมื่อยบ่คุณยาย <laughs> โดย
ขาแล้วเป็นไง
อันนี้ก็สบายดีโดย
สวัสดีจ้า
ยายสำเนาะเพิ่นมาแต่ระยองโดยเพิ่นมาเยี่ยมน้องธงแล้วก็น้องลาตีพามีเนาะ
จ้า ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี ไอ้สาวแสงเอ้ยเพราะว่ายายปวดหลัง
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะโดย
จ้า
จักหน่อยเนาะเพิ่นมื้อนี้หันเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินหันแม่
ยายปวดหลัง นั่งดนบ่ได้ ถ้านั่งในเก้าอี้นะนั่งได้ดน
หรือหรือหรือ
อืมนั่งในเก้าอี้นะนั่งได้ดน
หรือนางนั่นบ่
ฮ้อนฮ้อน
เก้าอี้พิงนั่น
ฮ้อนฮ้อน
เอามานี่บ่
อืม
พุ่นยังนอนพุ่นเหยียดแอวพุ่นเหยียดแอวพุ่นเมื่อยแอว
บ่โดยโดยโดย โดย สบายดีเด้อคุณคุณพี่หน่อยเนาะอันนี้
ซื้อหมูซื้ออะไร เออ จ้า
โดย อันนี้เพิ่นก็พาทางอ่าแม่สำเพิ่นมาเนาะ
จ้า
มีซื้อหมูซื้อหยังมา
โดย
อืม
ช่วยกันกินไป
มันไม่มีอะไรฝากนะคะซื้อหมูซื้อปลาซื้อ
ดนดนบ่มีอะไรหยังฝาก
โดย
น้ำอะไรมา
ไม่มีอะไรฝาก
มาทำอะไรกินด้วยกัน
เออ ก็มากินด้วยกัน
อะไรสนุกสนาน
โดย เดี๋ยวตอนเย็นๆล่ะสิพาพี่หน่อยไปเที่ยวริมโขงเนาะ
จ้า
แมน
โดย
อยากไปเที่ยวอากาศเย็นๆริมโขง
โดยตลาดลาวเจริญเนาะ
จ้ะ ใช่ นานๆได้มาทีนึงก็อยากจะไปเที่ยว
โดย
เคยเคยข้ามมาแค่ ไกลสุดเลยก็คือเอ่ออะไรนะจังหวัด มุกดาหารกับ เลย เคยมาไกลสุดเลยเลยมาภูกระดึงแล้วก็ภูเรือ
โดย
เออมาหาเพื่อนไกลสุด
จังจังหวัดเลยหันครึ่งกับอ่า ถ้าเป็นฝั่งลาวแล้วจะเป็นครึ่งกับไชยบุรี
อืม
โดยจะเป็นภาคเหนือของลาวแล้วไชยบุรี
จ้ะ นั่นแหละ
โดย
มาไกลสุด อันนี้ก็มาครั้งที่สองแล้วพายายมายายครั้งแรกก็ก็
โดย
มาก็อยากมาอีก
ที่สองอยากมาอีกมามางวดก่อนก็มา
ปีหน้ามาอีกบ่ยาย ถ้าแข็งแรงปีหน้ามาอีก
ฉาบฉวย
เออ ถ้าเราแข็งแรงปีหน้าก็
เด้อ
อืม
จะจะพามาอีก ถ้าแข็งแรงอะนะ
โดย
อืมถ้าแข็งแรงจะมาอีกอยู่ ถ้าแข็งแรง
โดย
ใช่ว่าเอามายังมันยืนอยู่บ่ดอกเอามา
อืม ยังบอกยายนี่เขาบอกว่า
โดนโดนถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะมาอีก
ต้องให้รับปากรับปากบอกว่า ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบเด้อจะมาเฮ็ดบ้านให้ป้าบุญ
โดย
จ้าจะได้พรไป
<laughs> สาธุเนาะประบนเนาะให้
เออ
ให้แม่เพิ่นถึกเนาะ
อืมขอให้มันถือ
แม่เพิ่นถือเลขถือหวย
ไปแดงไปชี้ให้ยาย
อย่า
ถึกเลขสุดเลยบ่สิบห้าใบฮะ
อย่าเอาหยังถือบ่เคยซื้อเลย
<laughs>
ง่ายก็ไม่เคยถือได้
ซ้ำกันกับลูกคือกันหั่นแหละ
บ่เคยเล่นหวย
บ่
บ่เคยซื้อ
โดย
ฮะ
อืมอยากแต่ถือแต่บ่เคยซื้อ
ชื่อเลขปลาแกงปลาขาวต่อเอาเลขหมู
เอาหยังถือ
กัน คือกันอะไร
คอยชื่อ
โดย
ถือแล้วมีมีชื่อยังไง
สองพันสี่พันมาในสี่พันกีบ
ถึกบ่ป้า
บ่เหลือ
เท่าใดก็บ่เคยซื้อยายเออป้าบน
ชื่อสี่พันกีบเลขกระปู
บ่บ่ซื้อ
ออกเลขหยังละเมื่อวานนี้
เอาเลขหนู
อืม
เลขหนูบ่
ไกลกันขนาดเนาะ
ห้าบาทสิบบาทก็บ่ซื้อบ่เคยถือจักเทื่อ
เลขหนู หนูออกแต่ข้อข่อยตัวหนึ่งบ้านนี่ค่ะ
อืม ก็มันสิบ่อยากซื้อ
หนูสองโตวพอออกไปซะตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ไปเลี้ยงหนู
บ่ซื้อที่เจ้าเลี้ยงหนูก็บ่ซื้อ
เลี้ยงหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาอั่นทุกคนไปเบิ่งเบื้องนั้นเนาะเบื้องแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดของกิน โดย สบายดี
ให้ยังอ่ะสวัสดี
สบายดี
สบายดีเด้อ อันนี้ลูกชายข้อยเนาะเพิ่นกำลัง
สบาย
<laughs> สบายดีทางนี้น่ะ ทางแม่ครัวนี่น่ะเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
กำลังกำลังเกลืออยู่นะหมู
คั่วหมูกับเฮ็ดลาบหมูบ่ป้า
เดี๋ยว
หมูในคอกบ่บน
บ่บ่แม่น
เอาสารนะ
<laughs> บ่แม่น
มาเข้าไปนี่
ไปไหนเอ่ย
อาจจะไปทางพูน
อืม
ไปไกลๆเลย
อันนี้หั่นคั่วบ่ป้า น้ำมันคั่วเอาน้ำมันเนาะ
แมนว่าอันนี้สีขวานะมัน
โดย
ปลาแดกกับปลาแดกกี่ปีนะพอจิคายได้กับเพชรสมอง
อืม
ธรรมดาคะแนนมาเห็ดมาสั้นกับนอนกับเขาเลย
คือตอนใหญ่แถวปะนางช่วยนะ
อ่ะ สิทอดเอาน้ำมันมัน
โดย
อืม อ้าวขาแข็งขาบดีย่ำลูกก็ได้กอดอันนั้นเนาะ
เนาะอันนี้หนังหมูต้มแล้ว
อันนี้น้ำมันมัน แล้วย่ำลูกกับลูกบ่ได้เด้ก็กอดนั่นคืน
ป้ามื้อเช้านี่จะตัดฟืนได้หลายบ่ ได้เข้าแล้วอะ
ได้อยุถึงรถ
ได้เครื่องรถ ตอนแรงเพิ่นบ่ได้ไปซ้ำเนาะ
บ่ได้ไป ว่าสิไปได้หายน้ำหายยังเรียบร้อยแล้วนี่
ตอนแรงรับแขก รับแขกรับแขก
รับแขก
โดย สบายดีสาวใหญ่
สบายดีวิท
เฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้เฮ็ดอีหยังกินเฮ็ดลาบหมูเนาะกำลังติดเตาสิคั่วหมูบ่นี่
ที่ลาบหมู โดย
วิทย์หยัง
กระจกเลย
เอาได้ยินเจ้าว่าชีวิตวิทย์
วีดไฟ
วิทย์ วีไผ
วิธีวิอันนาภัยมันติด
เออก็โดยวิธีวิทย์วิทย์
มันวิธีประเทศนั่นนี่เลย
เราอ่านควบเป็นวิทย์
ให้ยังอะนะคือวีค่ะ
เอาให้มันลูกเนาะ
ให้ให้ติดเต่าไว
เท่ากับ เท่ากับใจหอดก่อนไพ่แหละ ย้อนยางยันใยยันใยหิวเขา
ๆแม่นยันยายเพิ่นหิว เฮาผัดค้าไปอันเฮ็ดอันนั้นซอยทางเสาลาอยู่เนาะไปซื้อของกินให้เพิ่นแล้วก็เลยว่าไปรับทางยายเพิ่นซ่า
หมอคันเอามาตอนอะไรเอามาเห็ดก่อนค่ะคือสิแล้วเลย
หั้นแหละข้อยอั่น ชวนสะดวกสะดวกแล้วว่าอั่นไปอันนี้ให้เลาก่อนซะว่านะเพื่อสิแล้วก็ เนาะดนเติบ
ไปเฮือนผู้ใดมือ
ว่าน้องมวย
ไปบ้านน้องหมวยไปอันเด้สาวล่าอ้วนแล้วอันมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ
แล้วหา แล้วหาเพจซอย
ช่วยเหลืออันตูบ ของนางล่าน้อยหั้นนะนางน้อยอั่น
น้องนางน้อย นางน้อย
อันนั้นละบาน เราเราอยากกันลูกไปแหละ เราอยากไปน้ำลูกจะบอกบอกมาพี่เด้อ
แล้วมาถาเอาลูกเอาลูกแล้วไปเลี้ยงแล้วเอาพ่อไปพร้อมแล้วว่ะ
เออ
แม่น
เอามาพี่เด้อสิเลี้ยงซอย
คันลูกแล้วนะให้คนอื่นแล้วบ่ให้
แล้วแล้วอันนั้นใดลูกเราหันเราว่าจังซี่คันผู้ใดสิเอาลูกเราไปเลี้ยงเราต้องเอาเราไปเลี้ยงนำ
แม่น
เอาเราไปเป็นผัว
หัวคอยกันแล้ว
โอ้โหปะนางปะนางต้องการ
เอา
เอามาเออต้องการนั่นนี่ก็จึงถามนั่นเออ
เอาเรามาเป็นผัว
ได้ทั้งลูกได้ทั้งพ่อได้
คุ้มบ่คุ้มได้นะปะนะ
คุ้มได้ปะนางเลย
คุ้มได้ได้ลูกได้พ่อพร้อม
เออ อืมอันนี้ก็
โดยตอนนี้คั่วหมูเฮาก็แล้วแล้วเนาะโดย
เอามาจานฉลาดมา
สบายด
สีบายดีค่ะทานั่งเนาะพี่น้องทำดราม่าเด้อ
ที่เอาอีดวงนี่ทาทาดรา
กำลังตักอาหาร
โดย
ม่านี่
อันนั้นก็ลาบบ่ฮะ
แมน
มีลาบกับมีคั่วเนาะทางแม่เพิ่นเป็นคนซื้อหมูมาเพิ่นว่า
เอาไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ
เพิ่นซื้อมาห้ากิโลปลายเนาะ
เข้าไหนอยู่ดีเนาะ
ถูกเท่าไหร่ก็เพิ่นว่าห้าร้อยห้าร้อย
สี่แสน
ห้าร้อยสามสิบบาทเนาะได้ยินเราเว้าเมื่อกี้เนาะ
หกร้อย
บ่ฮอดหกร้อยติ
ซีนนี่ว่ะ
หกร้อยเป็นเงินบาท
หกร้อยบาทเนาะ
อืม
โลแปดสิบ
โดย โลแปดสิบ
แปดสิบเก้าสิบ
แล้วคนหันร้อยเก้า
อ่า เพิ่นว่าหมูนี่อยู่ฝั่งไทยหั้นโลหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะแต่ว่าอยู่นี่มีแต่
ร้อยเศร้า
บ่เราว่าว่าโลหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ฝั่งนั้นเอออยู่ฝั่งนั้นแต่ว่าอยู่นี่หั้นถูกกว่าเราว่าอาหารถูกกว่า
บ่มีว่ะอันนี้อันนี้บ่แบ่งเอาบ่พิเศษสองจานไปปุ๋ย
ก็เห็ดจานหนึ่งไปหมดแล้วจานหนึ่งก็อยู่พี่
เอาเอาตัวนี้อยู่นี่ใส่ตัวนี้
เนาะอันนี้ก็
ปะนางเอาไปเสิร์ฟ
แล้วแล
เออ้ยังตัวนี้ใส่ผักเสริมนี่ปะนางบ่ได้ลงมาเฮาตอนใส่อันนี้
ว ไผสิเป็นสาวเสิร์ฟ ป้านางบ่สิเป็นสาวเสิร์ฟ
ป้าเป็นก็ได้หน้าตาน่ะป้าก็หน้าดีดีสวย
เอาตัวนั้นไป ย่างลาบตัวนี้
โอ้ยหมาดิดม
แล้วแล้วเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟทงเอาไปเสิร์ฟ
บ่อันนั้น
นี่เอาลาบนี่เอาถ้วยลาบนี่
อืม
บ่แม่นคุเข้าจานนั้นหมดแล้วบ่นะ
ข้าวเจ้าได้ในหมอนะ
เอาอันถ้วยหน่อยให้ตักข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เจ้าก็ใส่เจ้า
มีบ่ บ่อันนี้ป้าไว้นี่
ข้าวเจ้าปลาบ่นแล้วหุงงามงามแม่นว่าหุงทานนะ
เห็นบ่ จานบ่แม่นอันนั้นหมดบ่
จานเจ้าพะนาง
จานก็บ่
จานเจ้า
ไป
อันนี้ก็แม่น ลาบหมู
ไปขึ้นเอาจานก็ได้
นี่เนาะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เอาอันนี้
ตัวเพชร
เดี๋ยวขอหยิบขอหยิบ
มันเบิดแล้วเอามาจานหนึ่ง
ชิมเบิง
ตัวเพชรเอาไปนี่ตัวเพชรเอาไปละสอง
อืมแซ่บเนาะ
เอามาจานหนึ่งตัวบุเพชรเอาไปเบิดแล้ว
อันนี้ก็คือแม่ครัวของเฮา
เอาตัวเพชรนี่
แม่ครัวประจำหมู่บ้าน
เออตัวเพชรเขากับเมียนกินหนึ่ง เออเมียนจานหนึ่งอยู่พี่
ได้จะเอิ้นมาอย่างนี้
เอาไปจานเดียวกับพอพอจะกินบุเออกิน
ตัวเพชรบ่นี่
โดยตอนนี้อาหารก็แล้วเบิดแล้วเนาะ
เออถ่ายคลิป
หืมกินกัน
สบายดีแม่แสงสบายดีเด้อทางอ่า
เดี๋ยว
โดย
สบายดี
ยายสาว สบายดีแม่เฒ่า
มากินข้าวโฮมกันเด้อมื้อนี้เด้อ
เออกินข้าว
โดย
มากินข้าวโฮมกัน
พลังกันแซ่บ
นี่เนาะ
เป็นไดแม่แสงบ่กินน้ำบ่
อันนี้ บ่ค่อยสิไปกินอยู่อันพานั่นเพราะว่าอยู่นี่มันหลายคนแล้วโดย
หาน้ำบ่ อยู่นี่
เป็นจั่งใด
เดี๋ยวน้องทงก็มานั่งกินด้วยกันลูก
สิบ่มีหม้องนั่งเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องทงมานั่งกินด้วยกันเนี่ย
ลง
แซ่บอยู่บ่คุณยาย
แซ่บหลาย
โดย
คนเฮ็ดแซ่บอยู่
โดย
กินก่อนเลยก็ได้
ไหน
ฮะ
บ่มีหม้องนั่งแล้ว
นี่ตรงนี้แหละหนูเนี่ย
โดย
อืม
หม้องตั้งกล้องน้องลาตรีเพิ่นตินี่
มาเนี่ย อ๋อเดี๋ยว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 เอาขึ้นมาก็ได้
กล้องน้องโอเคไว้ช่องหนูก็ได้
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ่ะก็กินก็ได้เอาบ่หมดดอก
โดย <laughs> นี่เนาะอันนี้ก็แม่นพาข้าวสามัคคีอยู่เตาถ่านเนาะทุกคน
แม่
ถ้าหมดก็จะไว้
โดยโดย
โดย
ให้แต่ลายถ้วยก็พอแล้ว
<laughs>
เห็นมั้ยน่ะ
อยากกินมาแม่ผัก
อืม
เห็นไหมน่ะเห็นไหม
แซ่บ
โดยโดยเห็นเห็น
เห็นไหมรู้สิ
เป็นไงเอาลูกสาวดี
โดย เบิ่งไปไป
นี่นะลาบอร่อย
ไปนั่ง
เอามา
นะเนี่ย
กิน
ร่วมดักบ่กินดิอยู่ใส่ล่ะ
ไปกินอยู่ตูปะนางเฮานะ
โอเคโอเค
โดย
ได้กินน้ำมูเขาบอก
อยู่นี่ อยู่นี่มันบ่มีบ่นั่งแล้วเนาะโดย
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลย จ้า
อร่อยทุกอย่าง
ไม่ค่อยเผ็ดกินคุณยายกินได้
นางกินกินจานนี้จานนู้นเอาไว้ให้สาวแสง
โดย
จ้า
<laughs> อยู่พุ่นก็ยังหลายอยู่เด้อกินแล้วเด้อแม่กินให้อิ่มๆเด้อ
คนเดียวหมู่แล้ว
ผ้าขาวสามัคคี
สบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
เอาตั้งอย่างนี้ก็ได้เนาะ
คลิปอันเก้าแล้ว
แม่นบ่ คิดว่าเปิดคลิปใหม่
คลิปมัน
สบายดีตลอดนี่ก็เลยโอ้
คือบ่เสร็จก่อน
ไม่บ่สบายกับไปห้องหมอแล้วค่ะบ่สบาย
กินหรอกเขา
สบายตลอด
ซิมซิมกับลาบนิดนึงเนาะกินข้าวกับลาบด้วย
บ่บ่ให้ซิมให้กิน
ซิม
ชิมแล้วออก
ซิมซิมจนอิ่มเนาะ
ชิมแล้วกันชิมซื่อๆออกเมื่อ
ค่อยนะ
ชิมกินกันเอง
น้ำกินน้ำลาย
นี่อยู่นี่นี่ได้ป่ะครับ
ได้ได้เอาแน่นอนเลยล่ะเอ้ย
ระวังตกลงหันเด้อขาตั้งกล้องค่ะ
ไม่ไรนี่เอาใส่ขู่นี่เลยว่าใส่ขู่แล้วหาแนวนะเอา
เอากินทั้งที
ก็มีปรับก็สิแซ่บเนาะ
ลอยไปทางหลังเนี่ยเด้อ เหมาะอยู่ได้ตัวนี้
มักเพชรนี่หน่วยใหญ่คักเนาะ
เพชรไทย
โอ้เพชร
เพชรเราซื้อมาบ่
กัดกับผู้อ้าบ่เผ็ด
อันนี้เราซื้อมาแต่ตลาดเจโน่
ไม่จะแจ้ง
ใส่กล้องหนานี่
ตั้งข้างหลัง
ตั้งอยู่ใกล้ๆโล
ไปแล้ว
เด้มัดใส่กับลักหัว ตอนนี้น้องทงกำลังหามุมเนาะเรามุมได้แจ้งมุมได้มืด
โอเคตั้งไว้นี่ก็ได้นี่ได้แล้วได้แล้วแจ้งแล้ว
พูดน้ำแจ่ว
แจ้งแล้วแต่ว่าบ่เห็นแม่แซงมันเนาะ
กินข้าวบ่
เห็นหน่อยหนึ่ง เห็นหน่อยหนึ่ง
ข้าวขาวน้อง
โอ้อานนท์เพิ่นก็อยู่ข้างหลัง
แต่
อานนท์กินแล้วบ่ข่าวนะอานนท์
ซื้อแต่มันบ่กิน
ปะนางปะนางปะนางมาปะนาง
นางมาที่ร้านมันก็ถึงปาก
จุเลย
จูเลยฮะ
อยู่เลย
ป้าบึกศพลูกเขาแตกค่ะทางเทิงกระดาษกา
มา
แซ่บแซ่บ
อ่ะหน่วยหนึง
ป้าเอาอันหมากระเบิดมาให้บ่แม่นเนาะ
แซ่บแซ่บ
อยู่แบบแซ่บ
เขาเอาหมักใส่นั่นนะแต่ตับ
มาเลยสิแบ่งให้นี่
ต้มตับ
ข้าวกันนี่เท่านี้เนาะอ้าววันนี้แหละไปลินวัด
เอาหน่อยหนึงก็ได้
อยู่พี่กวัดไกลเดี๋ยววัดดวง
กินบ่หลายมื้อ
บอกว่าแถวนี้เขาวัดดวงกันบ่
วัดดวง
วัดมันอยู่ไกล
บ่อยู่ใกล้นะพันธานี่ก็วัดคือกัน
แต่ไกลเลยบ่ไปดอกถ้าไป
เอาดูอ่ะอันนั้น
ถ้าไปไปวันชาติก็ไม่ต้องทาแป้ง
รถแว่นนั่นก็เดี๋ยวไอ้ช่วงช่วงวันกินข้าวยังคือแว่นอยู่เนาะ
แต่บรรทัดบ่ต้องทาแป้ง
คนเคยได้แว่น
แป้ง
ผ่านเส้นทาง
บ่เคยได้แว่น
ผ่านเส้นทางตัวนี้ก็คือขาวเลย
แม่นต้องทาแป้งก็ได้
บ่เคยใส่แว่นเลยเพราะใส่บ่ถอดบ่ยอมถอด
เอ้าอันนนยังบ่ได้กิน
อันนั้นเลย
เอออันนนยังบ่ได้กิน
อารมณ์บ่กิน
หลาน มาเยี่ยมมายามก็ได้
คือเก่ายาย
ปีหน้าก็ให้มาอีก
ให้มาอีกยาย จ้าบ่รับปากเด้อถ้ามาได้ก็จิมาถ้ามา
เออน่ะ
เมื่อเมื่อ
บ่ได้ก็
อ่าฮะโด
นี้ให้มีมีโชคมีลาภเด้อยายเด้อให้มีความสุข
เรื่องสุขภาพเออถ้ายายเดินทางไหวก็พา
อ่า
ความเจริญ
มา
ถ้า
เออมีความ
เด้อยายเด้อเดินทาง
ถ้าเดินทางไหว
สุขความเจริญเด้
ปลอดภัยเด้อ
ก็จะมา
อให้อยู่ดีมีแฮง
โรคภัยไข้เจ็บอย่า
จ้า
มาเบียดเบียนอิจฉายายเด้อชาธุให้อายุมันคนยืนเด้อยายเด้อชา
จ้า สาธุยายก็คือกัน ให้อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานของปามีของลาตี
ธุ โดย โดย โดย
ดนดนเด้อ
โดย
ฝากน้องทงแน่เด้อทุกคนทุกคน
โดย
โดย
จ้า ทางพุ่นก็คือกันเด้อป้านางทุกคนฝากน้องทงแน่เด้อ
โดยเนาะ
ฝากลูกชายหน่อยแน่เด้อ
ใจหน่อย
ให้ยายไง
รักจริงๆ
โอ้ย ตอนนี้ก็สาวแสงก็สิได้พาทางอั่นแม่ซำเพิ่นเนาะไปหาที่พักแล้วก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปต่อไปเนาะโดยสุดท้ายนี้นะก่อนจบคลิปก็ฝากหมู่เพื่อนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวแสงเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้สาวแสงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแสงเนาะสาวแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ซื้อได้ขายหมานค้าขายร่ำรวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง โดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดีเนาะ